ทอนั่น
เออ แต่ว่า6776นี่ไอ้โตจะออกไปนี่บ้านแก้งนาอันนั้นมันตรงไปหาพวกร้านค้านะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ค่ะ
ซื้อแต่เลขตัวนี้ถ้าแม่นี่จักใบให้แม่ไปกวนซื้อให้แต่ว่าซื้อแต่เลขตัวนี้ถ้าแม่นี่จักใบให้แม่ไปกวนซื้อให้แต่ว่า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวย
แม่บ่ฮู้
ค่ะ
จ้าลูกหล่ะจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีน้องมิน
สวัสดีค่ะ
สวัสด
สวัสดี น้องมิว
น้องมิวนะครับ
แต่ว่างวดนี้ก็แม่ก็ว่าดังไอ้ดังยิ่ง
ว่าแม่นน้องมิว
ดังอีกแล้ว
อุ้งอิงอะล่ะบ่อุ้งอิง 31นั่นล่ะ
<laughs> อ๋องวดนี้
บอกค่ะต้นนี้มาแห้ง
เพิ่น
มีเลขดังอยู่ป่ะแม่
บ่ได้แม่บ่ทันได้ว่าเด้ต้องให้แม่ออกไปขายของซะก่อนแม่จังสิฮู้เด้
อืม
ครับ
ค่ะ
ขายของ
โอ้
แม่ต้องออกไป
ออกไปซะก่อน
ขายของจังสิรู้ว่าเลขดังตัวใดเนาะ
เออ
แม่
แม่น
งวดที่แล้ว
ดังแน่นอนมาตัวนี้
31เพิ่นละดังแน่นอนอยู่แล้วล่ะก็885หลวงปู่ศิลาอันดี
ครับ
รถเล่าอันดี
ได้มาแล้ว
แม่นเขาเจ้าว่าเลขของปูงวดนี้เนาะ
เออ
กับอายุเล่าแม่นบ่แม่
เจ็ดเออเจ็ด70 79
เก้า 79
เออ
อ๋อเพราะว่าของปูเพิ่นเข้าหลายงวดแล้วเนาะแม่เนาะ
เขา อยู่แต่เราบ่บอกเป็นโตเขาเอาน้ำไอ้นี่เราเอาน้ำอายุแน่เอาน้ำอันนั้นอันนี้แน่เราเอา
เขาบ่ได้ คือว่าผู้ใดที่เบิ่งปู่ติดตามปู่เราจะได้เบิ่งว่าเพิ่นไปเฮ็ดหยังแหน่
เออ เออ
แล้วเพิ่นสิมีเลขอีหยังแหน่
แต่ว่าปะไอ้ยายบ่เคยมีไอ้เฟซมีไลน์คือโตบ่เบิ่งแต่ในโทรทัศน์นั่นล่ะ
จ้ะ <laughs> ให้แม่
ดังฮอดหาดใหญ่ลูกชายยังเที่ยวโทรมาถามอยู่
เอาบ่
เขาเจ้าว่าทางสมาคมพูดว่าสิเอาเราไปปลุกเสกพระหัตถ์ยายันเอาสิเขาสิเอาเรานั่งเครื่องบินไปแต่ว่าเขาบ่ทันได้มาตีกัน
เอาเราสิไปบ่บัดนี้
จักบ่เขาสิว่าไปแล้วเราย้านเนาะเราเฒ่าแล้วเนาะ
อ๋อ ย่านตีกันจั่งใดแม่
บ่แม่นไอ้ย้านเรานั่งเครื่องบินย้านเราย้าน
อ๋อ ย่านแล้วย่าน
แต่ถ้าแต่เขากำลังก็ลงมาตีกันอยู่ว่าสิมาถามทางนี้แล้วสิไปนิมนต์ไปบ่
เอาแต่คนมาหลายเด้มาพี่เมื่อวะมื้อนั้นหนูก็ไปนั่น
เออ
พระธาตุหมื่นหินนะแม่ไปจากเธอไป
สองวันที่แม่บ่เคยไปจักเทื่อเด้
เอา
เมื่อย
งวดว่างหันตัวเลขของคุณยายพิน
ยอมรับ บ่เข้าแต่ว่าเว้าว่าบ่ซื้อมันสิบาปปาก
อ่ะ
ซื้อ100
ซื้อตัวใดแม่ร้อยหนึ่ง
60ก็ยังว่าตั้งเลขถูกอยู่แต่ต่ำ
โอ้ เลขหก
ครับ
60ทั้งล่างทั้งเทิงตัวละ25บาทเท่านั้นล่ะ
ทอนั่น
เออแต่ว่า6776นี่ไอ้โตสิออกไปนี่บ้านแก้งนาอันนั้นมันตรงไปหาพวกร้านค้านะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ค่ะ
ซื้อแต่เลขตัวนี้ถ้าแม่นี่จักใบให้แม่ไปกวนซื้อให้แต่ว่าใต้ดินเขาซื้อแม่บ่แม่บ่ฮู้แต่ลอตเตอรี่7667ก็เอาหมด
อืม โอ้ย
อืมแสดงว่าคนไหนตัวเดียวตัวดีมาเนาะ
เขาก็ แม่แสดงว่าเฮือนหลัง
เขาอาจจะได้ใต้ดินพอมื้อเช้าเขาเอิ้นถามแม่ว่าไอ้ยายนินสิไปเอาเลขบ่เออเออมื้ออื่นยังสิไปมื้ออื่นยังสิเบิ่งแสดงว่าเขาได้ใต้ดิน
เอา
ครับ
แสดงว่าเขาได้แล้วต้องรอติดตามอีแม่
เออมื้อก็มื้ออื่น
ตอนงวดที่แล้วนั้นเพิ่นว่า67นี่กวานซื้อเบิดติ
เมดจุ่มเขาซื้อเมดแต่ว่าเขาดึงลอตเตอรี่แล้วเขาก็ฝากเงินแม่ไปซื้ออีกแต่ว่าใต้ดินเขาบ่บอกว่าเขาซื้อบ่ซื้อ
เขาบ่รู้เฮาบ่รู้คือกัน
ครับ
เออแต่ว่า67นี่ถ้าว่านั่นน่ะ
ถือเบิดบาท
จุ่มนั่นเอาหมด
โอ้ยหนูว่าเขาต้องเอาล่ะคิด
กลุ่มนั้น
เอาอยู่เพราะว่ามันมีแต่คนหน้าซื่นตาบานไหม
ว่า
ครับ
บ่
เออเพราะว่าตอนแม่ออกไปเอาเลขมื้อเช้าเขาฮ้อง
<laughs>
<laughs>
ใส่มีแต่คนหน้าซื่นตาบานไหม
อัน คือว่าสังเกตจากหน้าตา
เออสังเกตจากหน้าตา
หน้าตาสดชื่นแม่นโลดเนาะ
ตาเพิ่นบ่ถึกผ่านเลยผ่านเลยเพิ่นสิว่าจังซี่ดอก
พาด <laughs> มันจังซั่นเนาะ
มื้อเช้าเพิ่นว่ายายพินไอ้โตไปเอาเลขมาเออไปเอาเลขเออมื้ออื่นค่อยเจอกันเนอะแสดงว่าสงสัยใต้ดินได้หลาย
นี่ แม่หน้าตาสดชื่นสิต้องถือแท้ๆล่ะหนูว่าเนาะ
เออ เพราะว่าซื้อหยังก็ซื้อนำกันเด้พวกนี้ พวกร้านค้านะ
ปกติเพิ่นก็อันซื้อเลขนำแม่ตลอดบ่ลอตเตอรี่
เพิ่นเขาซื้อที่เลขนำแม่เด้คนซื้อวงน่ะเทื่อละ10 ชุด20ชุดยามเราบ่ถูกแต่เลยต้นละตนเรา
อื ม ค่ะ อืม
เพราะว่าเขาบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังเขาปลูกแต่เห็ดอย่างเดียว
โอ้ก็ได้
เดี๋ยวนี้เขาไปปลูกอยู่หิมภูทาง
อ๋อได้เงินได้เฮ็ดกะแม่ได้เงินดีอยู่
ไอ้อยู่ดงหิมภูทางภูนี่เพราะนี่มันเป็นไร่นา
ค่ะ ค่ะ
พอเกี่ยวเขาแล้วเขาก็เฮลงมาข้างทางแถวไร่นา
อื มอืม
ถ้าเห็นลงราคาเขาก็ฮ้องโอ้ยมันได้หน่อยคือเขาปลูกตลอดเลยแต่ว่าพวกเขาต้องเคลื่อนดิน
แสดง
เขาย้ายดิน
เปลี่ยนดินเปลี่ยนดินเปลี่ยนหน้าดินเนาะไปย้ายปลูกอยู่เรื่อยๆเนาะ
เออเดี๋ยวนี้อยู่ หิมภูทางไอ้ดับไฟป่าทางปุ่นมันสิเป็นดงเด้
ค่ะ อันเพิ่ นเว้าให้แม่ฟังบ่ปกติอันเฮาเอาซื้อแต่เลขบ่เคยว่าข้อยฝันดีจั่งซั้นซี้เว้าบ่
เออพวกเขาบ่เว้าถึงเรื่องฝันเด้
โอ
พวกนี้พวกเขาสิงุบงิบกันเลยเด้
้ แต่เราสังเกตดู
แต่สังเกตเลขเขาซื้อ
เลขตัวใด
ถ้าซื้อเขาซื้อนำกัน
เขาซื้อหลายคือตัวนั้นแหละแม่นบ่
เออแต่ว่างวดนี้ยังบ่ทันได้มีไปซื้อเขาว่ามื้ออื่นเจอกันเป่าเราซื้อวง
โอ้แสดงว่าสิได้ไวๆนี่ต้นนะครับ
สงสัย
แต่ว่าเราอย่าปากเด้อ
เดี๋ยวไป
<laughs> ย้านเพิ่นรู้เดี๋ยวสิท่าซิมให้อีแม่เบิ่ง
เออแล้วแต่สินี่ดอกสิ
ค่ะ
ครับ
ไม่ดอก
ว่าได้ตัวใดเนาะแม่เนาะ
เออเออ
แต่ว่าเลขในใจแม่มี31ครับ
นะคะ
สาม
ยังก็ครับทะเบียนรถ
ทะเบียนรถหลวงปู่ศิลา558นั่นเด้บ่เคย
558บ่ครับ
885มั้งบ่ได้บ่แม่น558ได้885ได้น้อ
อืมครับ
885รถ
885บ่
เออคันออกใหม่นี่มันแม่นหยังบุนี่คันเขาซื้อไปถวายคันใหม่นี่
มีทะเบียนอยู่บ่
มีอีกคันเก่า
รถกอล์ฟนั่น
ฮะ
รถกอล์ฟบ่รึรถเบนซ์
รถเบนซ์เด้
รถเบนซ์อ๋อบ่แม่น
อีกคันหนึ่งมัน885
ใช่อันนั้นรถเบนซ์เนาะ
เออ
ค่ะ885แม่นอยู่ FC เว้าอยู่อันพระธาตุเมืองหิน
เออแล้วก็ไอ้เล่าน่ะ 79
ค่ะ อายุ ปู่ศิลา
70 เออ79
79ปีเนาะค่ะ
เออ
อันนี้นะคะก็
แล้วก็เกิดวันที่14
โอ้ 14อีก
ครับ
เราเกิด14
ก็จะมี14
เออ
1441แล้วก็
คืออยู่เกณฑ์นี่แหละกะตา 13นี่เขาตีใส่อุ้งอิง
5 588แล้วก็79
เออ ไอ้นายกคนที่31น่ะ
ครับ
อ๋อแม่นอยู่
บ่พลาดแหละ
กะอันนี้ต้องพิจารณาไว้จักหน่อยเพราะว่าส่วนมากมันมักเป็น
เออ เพราะว่า มันมักเป็นอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมว่าทักษิณเขามีอิทธิพล
นะคะ
ครับ
อื
เขามี
ม
ไอ
อิทธิพล
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ มี31 14
เออ
67เอ้ยบ่แม่น
เอาอายุของปู
เดี๋ยว 7
เออ14เด้ของเรา
ครับ
อันปู่อายุ6
7
7
79เว้าผิด 79พี่น้อง
79 เออเอาปูดีกว่า
ครับ
ปู่79
ถ้าจะถามยายพินก็อย่าพึ่งเพราะว่ายายพินเสียหลักบ่แม่นเสียหลักบ่ถูกบ่หยังได้เสียหลักกับมันขายเลขยาก
ครับ
แล้วคนเซ็นเงิน
ยายพินยังบ่มีอัน
คนบ่มีสมาธิ
สมาธิที่สิเฮ็ดตัวเลขพี่น้องถือว่ามานั่งเล่นโซกันซื่อๆดอกมื้อนี้
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ่เคยไปยืมเงินคนก็ได้ไปยืม
ค่ะ
4,000มื้อเช้านี่มันเงินลอตเตอรี่บ่พอเพราะว่าเขาเซ็นหลายเด้
ค่ะ อื มค่ะ
หมุนบ่ทันเนาะแม่เนาะ
ก็หมุนบ่ทัน
คือว่าเราก็จำเป็นต้องให้เขาอันเซ็นไปเพราะว่าเราก็อยากขายให้มันเบิด
อา อา เออ
มันใกล้สิถึงเวลา <laughs> แล้วหมดเวลาแล้ว
เที่ยงครึ่ง ใครตัวเขาซอย
หมดบ่บัดนี้หมดแน่นอนบัดนี้แม่
แต่ว่า หมดอยู่ในไอ้นั่นล่ะ
เออก็อย่าดอกเดี๋ยวถ้าเอาเงินนำเขา
แต่ว่าเขาให้แต่ว่าเขานัดวันที่ 5 เออเขานัดโดนพวก้นี้
มันก็อีกโดนเนาะแม่เนาะโอ
แต่ว่ามีคนหนึ่งที่ดีที่สุดชื่อเปียกคนขมวง เป็นคนจ่ายเงินนั่น
ค่ะ ค่ะ
พวกเจ้ามาจ่ายเราเด้อเราแฮ่งไปยากมายากผู้นั้นน่ะซอย1,500เงินสดเด้
อืม อืม อืมเพิ่นซอยยายเนาะ
ก็ว่า เราคนฐานะดีคนขมวงบ่
อืมเพิ่นก็อยากซอยยายเนาะ
เยอะซอย
อ่ะพี่น้องคะผู้ใดที่อยากมาอุดหนุนคุณยายพินนะคะก็ฝากหน่อยนะคะ
เออ แต่
มาซื้อช่วยคุณยายหน่อยที่หน้าอำเภอสมเด็จหน้าธนาคารออมสินเด้อพี่น้อง
ไอ้ บอกเจ๊ตังตรงๆเลยว่าซาใจอยากเลขให้เลขหมดก่อนออกมื้อหนึ่งเพราะว่ามื้อออกไอ้ตลาดมันขนมานาง
ว่า อืม อื
กด
หัน
มแม่น
ที่นางแป้งน่ะ 500 300
กดดันบ่ครับ
ค่ะ
ครับ
อยู่งวดว่างหันจนมันบ่หมด
ค่ะอืม
อืม
คือซาใจอยากให้หมดก่อนออกมื้อหนึ่ง
ครับ
อืมให้มาซื้อไวๆแหน่จะได้หมดไวๆ
ถึงว่าบ่หมดก็ให้มื้อออกให้เหลือจัก 50ว่าหันมื้อออกยายก็เหลือ300
เนาะ โอ้มันหลายโพด
อืมอืมอืม
แปดละ
เออ
ให้ FC เบิ่ง
เออ
ตัวนี้ละ
เออเอาตัวนี้ล่ะ
เอาไปก่อนเนาะ
ตัวที่คุณยายบอก
เออเอาไปก่อนเพราะแม่บ่มีสมาธิสิเฮ็ดเพราะแม่
แม่เนาะ ครับ ล่อนั่นเนาะล่อเลขเพิ่นเนาะ
เออเออก็รอเลขนำอีก
ให้พี่น้องรอเลขที่ว่าอ่ะเลขอันนี้ล่ะ
ครับ
เออเลขนี้ล่ะ
อย่าปากเลขอันนี้
แต่ว่ามันใกล้
เลข 67เพิ่นได้มางวดที่ผ่านมา
เออ
มาที่ผ่านมา
ครับ
แต่ว่า
งวดนี้เพิ่นจะได้ตัวใดเนาะแม่
67
เขาจนฝากยายไปซื้อไปยายไปซื้อกวนมาให้เขา
เลขตัวนี้ไปกว้าน
เพิ่นฮ้องใส่อยู่
เออแต่ว่าเป็น
ซื้อเลย
แม่นบ่แม่
ลอตเตอรี่867พร้อมเขาได้มา
ป๊า
ป๊าด
ดได้สามตัวเลย
แต่ว่าใต้ดินน่ะเขาบ่บอกว่าเขาได้บ่ได้
867
ครับ
แต่ยายได้867มาตั้งหลายใบให้เขา
อืม บ่เขา
อืม
อืม
สั่งสามตัวเลยบ่
เขาสั่งสองตัวแต่ว่า867มันหลาย
โอ้ก็เลย
มันติดมานำ
เออเออเออ
ติดมาเลย 867
มันถือรางวัลที่หนึ่งเหรอแม่
ป๊า
จักแต่
ด
<laughs> จะมาเงียบแต่ติ
ว่าแต่ว่ามื้อเช้าเขาหน้าตาร่าเริงก็ว่าจั่ง
โอ
<laughs>
ใดเขาต้องได้กินใต้ดินแน่
้ครับ ครับ
อีแม่คือเว้าดีเด้อ
เพราะว่าแม่บ่ค่อยไป ก้าวก่ายเขา เขาฮู้ว่าแม่เป็นคนอย่างนี้นะ
มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวเขาเนาะ สิไปสอเขาเนาะแม่เนาะ
สิถืกบ่ถืกแม่ก็บ่ มา มาให้กินนำแน่ มาก่อนให้แม่
คือเฮาเห็นกันจังซี่มันเว้ากันได้อยู่ แต่ว่าเฮาบ่สนิทคักกับเพิ่น มีแต่ขายลอตเตอรี่ให้เพิ่นซื่อๆ
แม่น ยามเช้าเขาก็ ค่ะ กวกอยู่ว่ากระท่อมน้อยเขาข้างทางแหละ ว่าร้านซ่อมน่ะ
อ่ะ ให้แม่
เออ อันนี้
อ่ะ แม่โซ่ให้ FC เบิ่งจักหน่อยแหน่
เนี่ย เอาเหรียญของปู่เฮาอ่ะ
เทื่อพี่น้องมา
เอาของปู่ของอุ๋งอิ๋ง
เป็นตัวเลขสิริมงคลนะครับเนาะ
เป็นเลขมงคล เอาเลขมงคล ครับ ซะก่อน อีกอย่างหนึ่งแม่ <laughs> เสียหลัก บ่มีเงินสด
ครับ
ค่ะ
ในชีวิตเพิ่งยืมเงินคนเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ครับ
ก็อยากให้พี่น้องเข้าใจเนาะ คุณแม่ก็ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำนี่แหละ
มื้ออื่นก็สิไปซื้อข้าวสารอีก
เว้าพื้นตัวเลขก็เป็นเพียงว่าเป็นการ
แนวทางมาร่วมกัน
แนวทางซื่อๆ บ่ได้หมายความว่าเบิ่งแนวทางว่าตัวเลขมันถืกแล้วสิได้ซื้อเอารวยเอา มันบ่แม่นเด้พี่น้อง เว้ากันโสกันให้ฟังเนาะแม่เนาะ
แม่น แต่ว่าให้ปุ๊บก็ให้เป็นรถไปขึ้นไปลงแน่
ค่ะ
บางหันก็ให้อยู่ 29
ค่ะ
มันออก
28 เนาะ
เออ ถ้าว่า มางวดนี้ ถ้าเว้ากันตามจริง เขาให้อยู่ เขาให้ 81
จ้ะ
งวดนี้บ่ครับแม่
เออ เขาให้ 81 แต่
งวดที่แล้ว
บ่ งวดที่แล้วเขาให้ 29
เอาบ่
งวดนี้เด้ อันนี้
งวดนี้เขาให้ 81
แม่
งวดนี้ให้ 81 เนี่ย เอามา
ไปลดแต้ม ไปลดแต้ม ลดแต้มเอา
อ่ะ
แม่ ยายพินได้ตัวดีมาก อดใจบ่ไหว บอกเบิดแล้วบาดนี้พี่น้อง
แปด เอา 81 นั่น
หืม
ต้องลด ต้องลดจังซี่
ลดจังไดล่ะบาดนี้ 80 บ่
เอาหลังลงหนึ่งนะเป็น 80
อ๋อ 80
แล้วก็เอาหน้า เอาหน้าลงเป็น 7
79
เป็น 71
อ๋อ เอา 80 แล้วก็ 71
เออ จบ ไปลดขึ้นลด มัน บางหันมันให้ 26
จ้ะแม่
25
ค่ะ
29 28 คือว่าให้
เป็น 70 เหรอครับ
เออ มันต้อง
เป็น 71 ไง
ต้องหาจุดส่องโหว่
เออ ส่องวิว ต้องไปฟัง หาส่องโหว่มัน
ตัวใดเขาบ่ให้มันจะออกตัวนั้นล่ะ
เออ เพราะงวดนี้มันมา 81
ค่ะ
61
ค่ะ
21
ค่ะ
แม่เลยเล็งใส่ว่าเป็น 8 นี่ต้องลด
ต้องลดแต้มลงมา
เออ
เป็น 82
บ่ เป็น 80
อ๋อ 80
เอาหนึ่งยืนก่อน เอาศูนย์ไปใส่อันนั้นซะ โอ้ เอาไอ้แปด เอาแปดยืนไว้ก่อน
แปดยืน
แล้วก็เอาหนึ่งออก
ลดแต้มหนึ่ง
เออ ลดขึ้น แล้วก็บาทที่นี่
เอาหนึ่งออกอีก
เอาหนึ่งออก
ลดหนึ่งแต้มอีกเป็น
เออ
80
เป็น 80
โอ้
แล้วก็เอาใน เอาไอ้แปดออก
เอา 80 ออก ลบหนึ่งแต้ม
ออก ลดเจ็ดไปเป็นเจ็ด
เป็นเจ็ด
เออ มันต้องอยู่จังซี่ จับจุดมันหลายเทื่อแล้ว
เอาถือว่าถอดให้แล้วนะแม่เนาะ
เออ
เอาถอดรหัสให้ เอามาเอาชุดเต็ม
เอา เอาละ เออ เอาให้เต็ม แต่ว่า
ครับ
ต้องว่าให้มันแน่ๆ อีกสักเทื่อก่อนยะ ครับ เพราะว่าแม่ก็บ่สบายใจพร้อม
จ้ะแม่
เอารอติดตาม
บ่เป็นหยังค่ะแม่ เอา
ตัวเลขปริศนา
เว้าสู่ FC ฟังพี่น้องค่ะ สู้กันเรื่องตัวเลขนี่ล่ะ บ่มีไผบอกถืกเบิดทุกคน
แม่นดอก แม่น
นะคะ โสกัน ผู้ใดมักตัวใดก็ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เป็นแนวทาง
แล้วก็ขึ้นๆ ลงๆ เอา มันเป็นแนวทาง
ได้ตัวใดตัวเลขเด็ดตัวดีตัวดังก็มาเว้าสู่แอดมินฟัง เทื่อพี่น้องมักนำ
แม่น เขามักนำ
แต่ก็ห้ามลืม รอติดตามตัวเลขเพิ่นเนาะครับเนาะ 698 โอ้ย 867 งวดที่ผ่านมา แต่ว่าเพิ่น
เขาบ่บอก แต่ว่าเขาฝากให้ไปซื้อทุกคนอยู่แต่ว่าใต้ดินนี่เขาบ่บอกจักคน
ครับ
แต่ว่ามื้อเช้านี่ออกไปเอาเลข เขาหน้ายิ้มแย้ม
โอ้ หน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ซื้อปาท่องโก๋เป็นถุงมาเลี้ยงหมา คิดเบิ่ง ก็จะอยู่กับหมูกับหมา
ครับ
แต่ว่าจังได๋ก็เจ้าก็
ขอบคุณคุณยายมากค่ะ
เป็นตัวเลขแนวทางของ
จ้า
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID ไลน์นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สวัสดีค่ะ